ช่วงแข้งเทพ INTRUEVIEW สัปดาห์นี้ พาไปพบกับบทสัมภาษณ์พิเศษของ 2 ฟิตเนสโค้ชแข้งเทพ โค้ชอั๋นทศพลดวงใจ โค้ชแจ็ค วัชรชัย ราชแพทยาคม ผู้อยู่เบื้องหลังความฟิตของนักเตะแข้งเทพ ถึงความพร้อมของทีมในช่วงปรีซีซั่น การเรียกความฟิตให้กับนักเตะทุกคนพร้อมสำหรับลุยฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับวัชรชัยราชแพทยาคมครับก็ปัจจุบันเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนด้านสมรรถภาพทางกายครับของสโมสร True Bangkok United ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชอั๋นครับทศพลดวงใจครับ เป็นผู้ช่วยโค้ชแจ็คครับ
อะไรที่ทำให้ทั้งสองคนมาทำงานเกี่ยวกับด้านฟิตเนสโค้ชครับ
ก็จริงๆผมว่าคงเป็นเรื่องความชอบอะนะคือผมเองเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลแหละแล้วก็จริงๆเราอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วทีนี้ด้วยความสามารถที่มีแหละแล้วก็ ฝีมือที่เรามีในตอนนั้นนะครับก็อาจจะทำให้เราไม่ได้สามารถที่จะไปในเส้นทางของการเป็นนักกีฬาอาชีพได้ก็เลยเลือกที่จะไปศึกษาด้านที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะแล้วก็ มองหาว่าเรามีอาชีพอะไรอยู่ที่เราสามารถที่จะทำงานในวงการฟุตบอลอยู่ได้โดยที่ไม่ได้ทิ้งความฝันเราไปครับก็เลยเลือกที่จะเข้ามาทำงานในการเป็นฟิตเนสโค้ชในปัจจุบันครับ
ของผมก็คล้ายๆกันครับ คือเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับ มาตั้งแต่เด็กเลย ทีนี้มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถเล่นกีฬาได้นะครับ ก็เลยผันตัวเองนะครับ ไปทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมนะครับ แล้วเอาสิ่งที่รักมาเป็นอาชีพ ก็เลยผันตัวเองมาเป็นโค้ชฟิตเนสครับ
หน้าที่ในแต่ละวันนี้คือต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็คือหลักๆของผมนะครับ ของผมจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ Fitness Analysis ครับ ที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การคุม Intensity ในแต่ละวัน การ planning ของแต่ละวันนะครับ ซึ่งจะเอาตัวเลขพวกนี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยมาคุยกับทางทีมนะครับ ก็คือแต่ก่อนหน้าที่ไปคุยกับทางทีมก็คือคุยกับแจ็คแล้วนะครับ เราจะ plan กันยังไง รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน แม้กระทั่งรายปี เราจะ plan กันยังไง เป้าหมายเท่าไหร่ถึงที่เราจะมั่นใจว่าเอ้ยนักเตะเราเนี่ยอยู่ในเปอร์เซ็นต์ของความพร้อมเท่าไหร่ อีก แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ในการ recovery ต่างๆครับแม้กระทั่งเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เราจะคุยกันตลอดนะครับ เราจะคุยกันตลอด ซึ่งเราค่อนข้างแบ่งงานกันชัดเจนนะครับ แต่งานที่เราแบ่งกันชัดเจนเนี่ยเราจะ discuss กันตลอดก่อนที่เราจะนำเสนอกับทีม staff coach อีกทีหนึ่งครับว่าเราจะทำอะไรในแต่ละวันครับประมาณนี้ครับ
ครับผมของผมเองก็ ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับอย่างที่พี่อั๋นได้เล่าไปก็ของผมเองจะเริ่มต้นจากการ ส่งแบบประเมินครับไปให้นักกีฬาทำในช่วงเช้าในแต่ละวันก็จะมีการประเมินเรื่องของการ recovery เนาะก็จะมีเรื่องของการ check up ร่างกายตัวเองว่า คะแนนของกล้ามเนื้อให้เท่าไหร่นะความล้าของร่างกายเป็นยังไงบ้างนะครับการพักผ่อนในช่วงกลางคืนเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของระดับความเครียดหรือสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างนะข้อมูลตรงนี้เราก็นำมาใช้ในการพิจารณาครับว่า status ของแต่ละคนเป็นยังไงเพื่อที่จะเอามาในการรวมกับข้อมูลในการซ้อม session ก่อนนะครับเพื่อดูว่าเราจะสามารถที่จะ plan ให้ใครยังไงบ้างเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บให้นักกีฬาด้วยหลังจากนั้นเนี่ย จะมีการ plan กันในส่วนของโค้ชนะครับในทีมงานของโค้ชก็จะมีการพูดคุยลงรายละเอียดนะครับว่าแต่ละวันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนสิ่งที่ฟิตเนสโค้ชอยากได้มีอะไรบ้างต้องการ intensity หรือความหนักในการฝึกซ้อมแบบไหนนะครับเวลาพักเวลาทำเท่าไหร่แล้วก็เป้าหมายในแต่ละวันของการฝึกควรที่จะไปถึงตรงไหนเพื่อที่จะสามารถทำร่างกายให้อยู่ในระดับที่เพิ่มเรื่องของสมรรถภาพได้แล้วก็พอเริ่มการฝึกซ้อมเราเองมีหน้าที่ในการดูแลนักกีฬาในส่วนต้นของการฝึกซ้อมนะครับเรื่องของการ warm up ต่างๆรวมถึงใส่หัวข้อทางด้านฟิตเนสเข้าไปด้วยในการเติมเรื่องฟิตเนสต่างๆนะพอจบการฝึกซ้อมก็จะเป็นการดูแลเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประเมินทางสถิติว่า ข้อมูลจาก GPS นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของ อาหารเสริมที่จะเตรียมให้กับนักกีฬานะครับว่า ควรทานแบบไหนนะครับเพื่อที่จะทำร่างกายให้มัน diet ที่สุดไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไปนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการเอาข้อมูลต่างๆมาสรุปเป็นรายงานนะแล้วก็ส่งกลับไปให้กับทีมงานนะครับได้เห็นภาพรวม ทางทีมโค้ชจะได้ทำงานต่อได้นะครับลักษณะเป็นประมาณนั้นครับ
ความสำคัญของการ เตรียมทีม pre-season มันสำคัญยังไงบ้าง
ครับก็ pre-season เป็นช่วงสำคัญนะครับเป็นช่วงที่เราดึงนักกีฬากลับมาจากการที่เราให้เขาพักผ่อนนะซึ่งจริงๆเราต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่าผมคิดว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างยาวนานนะครับเราแข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง 10 ถึง 11 เดือนด้วยซ้ำซึ่งจริงๆค่อนข้างเยอะกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องของการพักผ่อนนะเราให้นักกีฬาได้พักให้เต็มที่ refresh เรื่องของความคิดนะครับเรื่องของความเครียดต่างๆในการฝึกซ้อมที่ต้องจดจำแท็กติกจดจำรายละเอียดการแข่งขันกับคู่ต่อสู้แต่ละเกมเราก็ซื้อเรื่องของการพักผ่อนเป็นหลักให้นักกีฬาได้พักให้เต็มที่ ใช้เวลากับครอบครัวเต็มที่ไปทำกิจกรรมให้เต็มที่ทีนี้พอกลับมาสู่ช่วง pre-season แล้วคือเป็นช่วงที่สำคัญในการที่จะต้องเตรียมร่างกายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ต้องดันสภาพร่างกายของนักกีฬาให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติให้ได้รวมถึงในเวลาเดียวกันเราต้อง balance เรื่องของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ที่จะต้องทำความฟิตของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ให้ใกล้เคียงกับผู้เล่นภายในทีมนะครับเรื่องของการปรับตัวเข้ากันในการเล่นด้วยกันด้วยนะครับนั่นเป็นเป้าหมายต่างๆที่เรามองถึงในช่วง pre-season นะครับ
พอเราเริ่ม ช่วง pre-season ใช่ไหมครับ เราก็ต้องประเมินนักกีฬาก่อนว่านักกีฬาตอนนี้ของเราครับอยู่ในระดับไหนนะครับเขาบางคนนะครับซึ่งแน่นอนเขาเพิ่งหยุดมา เราปล่อยเขาอยู่แค่ 2 อาทิตย์
ครับ
แล้วเราก็มี online class ให้เขาอีก 1 อาทิตย์ แน่นอนนักกีฬาของเราไม่ได้reset กลับเป็นศูนย์นึกออกใช่ไหมครับนักกีฬาของเราพอมาซ้อมกับเราเลยนะ pre-season เลยเขาอาจจะอยู่ในระดับที่ 50%หรือ 60%หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้น หรือบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเรามาประเมินร่างกายเขาแล้วนะครับเราจะได้รู้จุดว่าตอนนี้เราจะเล่นหัวข้ออะไรกับเขาเพื่อดันให้เขา สุดขึ้นไปอีก ถามว่าทำไมเราต้องรีบดัน เราต้องรีบดัน performance เขาให้ถึงจุดที่เราอยากได้ครับ เพราะว่าเราต้องการให้ทางทีมโค้ชหรือพี่แบนเนี่ยมีเวลาลงในเรื่องของ tactical ของพี่แบนต่อนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เรากำลัง load เขาเพิ่มเนี่ยครับแน่นอนนักกีฬาเขาจะตอบสนองในเรื่องของฟิตเนสดีมากเลย คือเขาจะเหนื่อยเขาจะล้าแน่นอน แรงสะสมเขาเพิ่มแน่นอน แต่ คุณภาพกับบอลอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นวิธีการจดจำของ tactical อาจจะ drop ลง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับ2สัปดาห์นี้เราต้องรีบทำร่างกายให้นักกีฬาขึ้นให้ได้ ตามที่เรากำหนดให้ได้ เพื่อที่เราจะให้พี่แบนมีเวลาอีก 2 สัปดาห์ หรือว่าก่อนเปิด season นะครับ เพื่อใส่ในเรื่องของ tactical เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนยังไม่พร้อมบางคนยังไม่ถึงแน่นอนแล้วครับ เราก็ต้องแยกขึ้นมา top up นะครับ เพราะว่าถ้า performance ไม่เท่ากัน ปัญหาเกี่ยวกับ tactical มีปัญหาแน่นอน อาจจะเสียบอลง่าย อาจจะไล่บอลไม่ทัน อาจจะ shape เสียต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะประเมินตลอดนะครับ เราจะคุม intensity ตลอดนะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาที่พร้อมเราก็จะรีบส่งให้ทางทีม tactical นะครับ แล้วเขาจะดำเนินงานต่อ หลังจากนั้นเราก็จะรักษาสภาพไว้ไม่ให้ตก แต่พยายามจะเอาให้ขึ้นให้ขึ้น และไม่ให้เจ็บ แล้วก็อยู่ยาวยัน season เลยครับ
ความประทับใจกับสโมสร หรือนักเตะหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยแจ็ครู้สึกยังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันเป็น moment ประทับใจมีหลายๆ moment แหละที่เรามีร่วมกันแต่สำหรับผมเองส่วนตัวค่อนข้างจะประทับใจใน moment ที่มันผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน เราดูแลนักกีฬามาหลายคนหลายๆคนกลับมาจากอาการบาดเจ็บเราหลายๆคนบาดเจ็บแล้วก็มีความกังวลมีความเครียดเนาะแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้มันประทับใจหรือเป็นสิ่งที่ผมจะดีใจก็คือการที่เราทำงานกับนักกีฬามาหนักๆแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาสร้างร่างกายที่ดีขึ้นให้เขาได้ให้เขาสามารถกลับมาลงเล่นได้กลับมาทำผลงานได้อันนี้เป็น moment ที่เราประทับใจมากที่สุดเพราะเราผ่าน ช่วงเวลาที่มันยากมาด้วยกันแล้วก็พอเขาทำได้เราดีใจกับเขาด้วยนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำหรับผมนะส่วนตัวค่อนข้างประทับใจในตรงนั้นครับ
ครับสำหรับผมอะผมเพิ่งมาอยู่ได้เดือนที่ 6 เดือนที่ 6กำลังจะขึ้นเดือนที่ 7 นะครับ ผมก็จะจำ moment ได้ไม่ลึกเท่าแจ็คเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมประทับใจเลยก็คือมันมี 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือทีมโค้ชทีมสตาฟให้พื้นที่ในการทำงานเราแบบ 100%อิสระมาก คือคุยกันดีมาก discuss กันดีมาก ช่วยกันทำงานหนักมากๆ คุยงานกันเยอะมากๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องขอบคุณทางทีมสตาฟโค้ชที่เขาเชื่อมั่นในตัวพวกเรานะครับ และทีนี้แน่นอนครับอย่างที่2นะครับ ต่อให้เราจะดีขนาดไหนหรือว่าโปรแกรมดีขนาดไหนนะครับแต่ถ้าไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีจากนักกีฬาเนี่ยอันนี้ก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจเลยก็คือ การตอบสนองของนักกีฬาครับคือเขาตอบสนองได้ดีมากนะครับ มืออาชีพมากนะครับทั้งที่เราก็ยอมรับว่าเราก็ดุดัน passion เราสูงนะครับแต่เราก็ยังมี leader ที่ดีนะครับเรามีเอเวอร์ตันเรามีนิวทิติพันธ์คือเขาเป็นคนที่กระตุ้นทีมได้ดีนะครับแล้วเราทำงานง่ายมากๆนะครับเมื่อเราสามารถบิว ยังมี leader อีกหลายๆคนที่เขาแบบเฮ้ยช่วยกันเฮ้ยไปด้วยกันมันเป็นสิ่งที่เราหายเหนื่อยครับ เราจะหายเหนื่อยทันทีเลยคือเราจะไม่เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำทุกคนเขาจะรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกับเขาอยู่ เรากำลังหวังดีกับเขาขนาดไหนเรากำลัง ผลักดันทีมให้ไปอยู่ในจุดที่สูงได้ขนาดไหนนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากนักกีฬาได้ดีมากครับอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจจริงๆครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกแรกหลังทีมแบบ ได้แชมป์อะ แชมป์แรกหรือเป็นแบบแชมป์แรกอ่ะไม่ถ้าไม่นับรวมอุ่นเครื่องหรืออะไรเงี้ยอ่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่าดีใจนะดีใจมากๆดีใจแทนหลายๆคนด้วยจริงๆตัวผมเองก็ พอรู้ว่าทีมได้แชมป์เราก็จริงๆก็ร่วงลงไปเลยจริงๆก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ <laughs> คือต้องบอกว่าผมอาจจะอยู่มาตั้งแต่เป็นนักศึกษาฝึกงานเลยด้วยซ้ำแล้วก็ค่อยๆทำงานกับทีมเยาวชนมาจริงๆหลายๆคน ก็อยู่มานานเหมือนกันแล้วก็ทีมงานหลายๆคนผ่านความผิดหวังมาด้วยกันเยอะครับหลายๆคนก็ ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกใกล้มากแล้วก็ไปไม่ถึงสักที พยายามแล้วพยายามอีกมันก็ยังไปไม่ถึงทั้งที่เราก็ทำงานกันเต็มที่มาโดยตลอดทำงานกันเข้มข้นมาตลอดแต่ว่า ตรงนั้นมันก็ยังไปไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเองอ่ะก็ดีใจมากๆครับดีใจมากๆที่เราทำสำเร็จทำได้แล้วอะไรเงี้ยครับหลายๆคนควรได้รับสิ่งนี้มานานแล้วเพราะว่าเขาทำงานกันหนักจริงๆทั้งผู้เล่นทั้งสตาฟครับจริงๆ ก็ดีใจครับที่ทำมันได้สำเร็จแล้ว
พี่แอบเผาแจ็คหน่อย แจ็คล่วงเลยพี่ต้องไปดึงขึ้นมาเฮ้ยแจ็คโอเคไหมโอเคไหมอันนี้หยอกนะครับหยอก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 คือโอเคผมเข้าใจ moment นั้นนะครับซึ่ง ผมก็ยอมรับว่าผมเพิ่งมานะครับผมอาจจะไม่ได้อินอะไรมากเท่ากับคนอื่นนะครับแต่ด้วยบรรยากาศนะครับคือทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยเป็น10 ปีแล้วไม่ได้สักทีคือช่วงนั้นมันบางทีน้ำตาเราออกมาเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเอ้ยเราเข้าใจความรู้สึกเขาจริงๆแล้วว่าเอ้ยเขารอมานานแล้วมันต้องได้มันต้องได้ทีนี้มันรอมานานแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เขารอมา10 ปีเราแม่งมา <laughs> เพิ่งมาแล้วได้เลยก็พูดไม่ออกครับพูดไม่ออกแต่ดีใจไหมดีใจมากครับแต่ก็ต้องทำให้ดีกว่านี้อีกต้องไปอีกครับต้องไปต่อ
คิดว่าการคว้าแชมป์มันจะมีส่งผลต่อทัศนคติหรือความมั่นใจของนักเตะในฤดูกาลถัดไปไหม
พี่อันก่อนบ้างครับ
ผมเชื่อว่านักกีฬาเราตอนณตอนนี้นะครับ เขามีความเป็น unity ที่ดีอยู่แล้วครับ แล้วไอ้จุดเด่นจุดนี้ของทีมเราเนี่ยซึ่งมีความเป็น unity ที่ดีครับมันจะมีแรงผลักดันนะครับต่อให้ไม่คว้าแชมป์ก็ตามผมก็เชื่อว่ามันก็ยังมีแรงผลักดันที่เรายังอยากจะทำให้สโมสรเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นอีกนะครับไปให้สุดกว่าเดิมอีกนะครับเราอาจจะไม่ได้การันตีว่าเราจะได้หรือไม่ได้หรือว่าอะไรหรือว่าหรือเปล่าแต่ทุกคนทุ่มเทเพื่อสโมสรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ
ก็ผมว่า ส่วนตัวผมคงมองว่านักกีฬามั่นใจขึ้นครับทีมงานมั่นใจขึ้นด้วยแล้วก็ผมคิดว่าอย่างที่บอกไปแหละว่าเราพยายามกันมานานแล้วก็ อาจจะพยายามจนบางคนท้อไปเลยด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันทำได้แล้วอะมันก็ทำให้ความคิดตรงนั้นมันหายไปเราก็จะได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วมันประสบความสำเร็จได้แสดงว่า มันพิสูจน์ได้ว่าการทำงานหนักมันให้ผลตอบรับที่ดีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจต่อไปที่ทำให้เราตั้งเป้าต่อไปเรามองต่อไปว่า สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ มันคือจุดเริ่มต้นเท่านั้นจากในบรรดาหลายๆถ้วยที่เรากำลังแข่งขันอยู่เพราะฉะนั้น เราเคยทำได้แล้วเราเป็นแชมป์เป็นแล้วเพราะฉะนั้น โอกาสในอนาคตที่มันมีผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้เราคิดตรงกันว่า เรายังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายที่ยังรอเราอยู่เพราะฉะนั้น เชื่อว่าประสบความสำเร็จได้ในอนาคตครับทำให้ทุกคนมั่นใจขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วครับ อะไรคือเป้าหมายกับการทำงานที่ True Bangkok ทั้งปัจจุบันและอนาคต
<laughs> ก็
แน่นอนครับแน่นอนยังไงก็ต้อง trophy ครับเราต้อง มันเป้าหมายอันนี้ผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันนะ
ครับ
คือเราก็อยากสัมผัสถ้วยกันอยู่แล้วครับ
ครับ
อยากสัมผัสถ้วยกันอยู่แล้วทุกปีครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่เราสองคนที่คิดหรอกครับผมเชื่อว่าทั้งตัวทีมสตาฟด้วยหรือว่าคนอื่นๆด้วยหรือว่าตัวนักเตะด้วยก็น่าจะคิดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ นี่คือเป้าหมาย
ครับเหมือนกันครับก็เป็นเป้าหมายในการ อยากที่จะประสบความสำเร็จแหละนะครับทุกถ้วยที่เรายังไม่ได้อยู่ในตอนนี้หรือว่าถ้วยที่เราเคยได้ไปแล้วก็ยังอยากที่จะทำให้ได้มากที่สุดนะครับก็อยากให้สโมสรประสบความสำเร็จแล้วก็อยากสร้างความสุขนะให้กับแฟนบอลของพวกเราด้วยนะครับเป็นส่วนสำคัญ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเหมือนกันก็อยากที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขทั้งผู้เล่นทั้งทีมงานผู้บริหารแล้วก็ ทางแฟนบอลด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ